เป็นเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่งที่เขาเนี่ยมีปัญหากัน แล้วฝ่ายที่เป็นภรรยาก็เลยไปพักใจที่บ้านเพื่อน ซึ่งบ้านเพื่อนเจ้าของบ้านเขาก็เป็นสามีภรรยาเหมือนกัน ทีนี้ด้วยความที่สามีเนี่ยก็มีปัญหากับภรรยาอยู่แล้ว ตามมาราวีเมียประจำเลยเนี่ยก็ไปที่บ้านเพื่อนเมียไปที่บ้านเพื่อนเมียสุดท้ายฝั่งเจ้าของบ้านที่เขาเป็นผู้ชายเขาบอกเอ้ยเขาก็ทนไม่ไหวนะมาทำร้ายผู้หญิงบ่อยครั้งขนาดนี้เรื่องราวมันบานปลายถึงขั้นมีคลิปนี้เลยค่ะ
อ้าว ทำไมมึงไม่บอกมึงไม่บอกตอนแรกอะมึงต้องบอกว่าตอนแรกมึงบอกทำไม
มึงอย่ามาตีกูนะเอ็มถ้ามึงตีกูอีกรอบ โอ้ยเอ็มกูเจ็บ มึงทำร้ายร่างกายกูหมดแล้ว ไอ้เอ็มมึงทำกูแบบนี้นะ
ทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะ
กูแบบนี้กูเจ็บ
แล้วทำไมอ่ะแล้วมันทำไม
กล้องวงจรปิดจับภาพนะคะนี่ค่ะพอมาหาเมียปุ๊บตบเมีย แม้ว่าเมียจะแบบขอแล้วว่าอย่าเลยอย่าทำร้ายเลยแต่ฝ่ายชายก็ไม่หยุดอ่ะยังใช้มีดจี้ฝ่ายหญิงพร้อมกับพูดจาข่มขู่จนผู้ชายที่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาก็ทนไม่ได้ไงตะโกนลงมาต่อว่าเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งย่านราชพฤกษ์กรุงเทพช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ต่อเนื่องจากเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยทำให้ฝั่งในเอ็มในเอ็มก็คือผู้ก่อเหตุผัวที่มาตามเมียเนี่ยนะก็พาพี่สาวมาด้วยอ่ะ บางทีมาคนเดียวบางทีเอาพี่สาวมาด้วยมายืนด่าอยู่หน้าบ้านไปดูคลิปในช่วงนี้ค่ะ
ขอมวยตัวตัวคาใจ แล้วจบตรงนี้จับมือ
โอ้ย มันไม่ได้เกิดประโยชน์เลยมันไม่ได้เกิดประโยชน์เลย
คือเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าเอ๊ะเขาชกต่อยอะไรกันแล้วที่เราชี้พลเมืองดีเนี่ยพลเมืองดีเนี่ยท่านนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือเจ้าของบ้านที่เมียของผู้ก่อเหตุเนี่ยมาพักใจแล้วเขาทนไม่ได้อะมาทำร้ายร่างกายผู้หญิงแบบนี้เขาก็เลยลงมาเพื่อจะสู้ด้วยมันก็เลยมีภาพความบานปลายก็คือชกต่อยก็เอาถังขยะเขวี้ยงใส่อะไรแบบนี้ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมฝ่ายในเอ็มเนี่ยกลับมาที่บ้านอีกครั้งโต้เถียงกันสักพักก่อนจะสู้กันตามภาพคือในเอ็มที่มาตามเมียน่ะมีมีดส่วนในเนมที่เป็นเจ้าของบ้านอันนี้มือเปล่านะในคลิปในเอ็มเนี่ยมีการช่วงที่แบบวิ่งถอยหลังแต่ในเนมพลาดท่าล้มลงวิ่งไปหยิบมีดที่บ้านมาแล้วยังล้มลงอีกสังเกตคุณผู้ชมจะมีผู้หญิงผมสีทองคนนี้แหละพี่สาวของเอ็มผู้ก่อเหตุเหมือนน่าจะเอามีดมาด้วยมั้งเหมือนลักษณะแบบซ่อนมีดแล้วจะไปแทงในเนมซึ่งเป็นพลเมืองดีแต่ว่าในเนมเนี่ยลุกขึ้นทันในเอ็มก็เลยวิ่งหนีไปส่วนเนมพลเมืองดีได้รับบาดเจ็บคุณผู้ชมที่จะเข้าไปช่วยเนี่ยปรากฏว่าถูกแทงเข้าที่คอเหมือน